คันถโคจฉกะ เก้าร้อยยี่สิบห้า คันธธรรมนั้นเป็นไฉน คันธะคือ อภิชฌากายคันธะ พยาปาทกายคันธะ ศีลพตปรามาสกายคันธะ อิทังสัจจาภินิเวสกายคันธะ อภิชฌากายคันธะ บังเกิดในจิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโลภะแปดดวง พยาปาทกายคันธะ บังเกิดในจิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโทมนัสเวทนาสองดวง ศีลพตปรามาสกายคันธะ และอิทังสัจจาภินิเวสกายคันธะ บังเกิดในจิตตุปบาทที่สัมปยุตด้วยทิฏฐิสี่ดวง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า คันธธรรม ธรรมไม่เป็นคันธะเป็นไฉน อกุศลที่เหลือเว้น คันธะทั้งหลายเสีย กุศลในภูมิสี่ วิบากในภูมิสี่ กิริยาพยากฤตในภูมิสาม รูปและนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมไม่เป็นคันธะ